ไฟเขียวนะจ๊ะ ไฟเขียว ไฟเหลืองนะ ถนนเพชรบุรีเด้อ เดี๋ยวสิพาไปหาไอ้แมวดำหางงอ ไอ้หางงอ ไอ้หางงอ ไหนวะ ไอ้หางงอ ไอ้หางงอ อยู่ไหนวะ ไอ้หางงอ หางงอ หางงอ อยู่ไสวะ ไสวะ ไสวะ บ่เห็นวะ ไม่เจอ ไปไหนวะ ไม่เจอ ไปไหนวะ ไม่เจอ ไม่เจอ มาก่อนหน้านี้ก็ไม่เจอ ไปไหนวะ ไม่เจอ ไปไหนวะ ไม่เจอมันเลย อยู่ตรงไหนวะ ไม่เจอ หางงอไปไหนวะ ไม่เจอเลย ไม่เจอ ไม่เจอ